สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์ TOSA Hardcore นะฮะคลิปนี้นะครับก็เล่นเพลินๆนะฮะด้วยโหมด SOLO นะครับไปกับปืนกิโล141นะครับแต่งแบบ meta นะฮะแล้วก็ไปกับ Kar 98K นะครับแต่ง Iron sight นะครับไปวิ่งเล่นเพลินๆนะครับหาคลิปหาคอนเทนต์มาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า Kar 98K เนี่ยแต่ง no scope นะครับคือแต่ง Iron sight นะฮะจะพอไปวัดไปวาได้ไหมนะครับในโหมด SOLO นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับไปดูของแต่งกันเลยดีกว่านะครับว่าผมแต่งแบบไหนลง SOLO นะฮะโอเคครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์พูดคุยกับผมด้วยนะครับ1คลิกของคุณนะครับไม่เสียอะไรเลยแต่มีความหมายสำหรับผมเสมอครับสวัสดีครับวันนี้ลากันไปก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูของแต่งกันเลยดีกว่านะครับว่าผมแต่งแบบไหนนะครับลงโหมด SOLO โดยเอาปืน Kar 98K มาเล่นนะครับโอเคครับสำหรับการแต่ง Iron sight นะครับกับปืน Kar 98K ผมจะแต่งแบบนี้ครับใส่เป็น Monolithic นะครับทำให้ได้ damage range นะครับที่ไกลขึ้นนะฮะแล้วก็มี 3 ตัวเลือกนะครับตัวนี้ยกไวนะครับตัวกลาง 21 ยกไวนะฮะ27เนี่ยเอาไว้เวลาแบบเราใส่ optic ยิงสำหรับ Kar จริงๆสำหรับปืน sniper นะฮะใช้เป็นตัว 27 จะ work นะครับแต่รอบนี้ผมใช้เป็นตัว balance นะฮะ Singuard Arm นะครับผมไอ้ Singuard Custom นะครับตัวนี้ Singuard 25.5.1 นะครับจะได้ความ balance นะครับได้ทั้งระยะไกลนะครับแล้วก็ยกไวไม่ช้าจนเกินไปนะครับแล้วก็ใส่เป็น tac laser นะฮะเพิ่มยกไว ใส่เป็น Stippled นะครับตัวนี้ก็เพิ่มยกไวเหมือนกันนะฮะตัวนี้นะครับตัวแรกเลยนะครับ Stippled นะฮะแล้วก็ใส่เป็น perk Sleight of Hand นะครับถ้าเล่นแบบ Iron sight ผมว่า Sleight of Hand นี่สำคัญเหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้ามัวแต่ใส่เทียจึกเทียจึกเทียจึกผมว่าไม่ work นะฮะโอเค แล้วก็ปืนหลักนะครับตัวนี้นะครับกิโล141นะครับผมแต่งแบบนี้ครับ Monolithic นะครับแต่งแบบ meta เลยนะฮะ Monolithic นะครับเพิ่ม damage range นะฮะบาเรลนะครับเป็นตัว Singuard Arm นะครับตัวที่2นะครับ 19.8 ใส่เป็นคอมมานโดนะฮะ ใส่เป็น60 นัด แล้วก็ใส่เป็น Optic VLK นะครับส่วนเพื่อนๆบางคนถามนะครับว่าวิธีเปลี่ยนเป้ากลางจอเป้ายังไงนะครับเป้า scope ยังไงนะครับไปตรงนี้นะครับไปที่ Custom นะครับข้างบนเห็นไหม Attachment นะ Customize นะครับไปที่ Customize นะครับแล้วก็ไป Reticle นะฮะตัวนี้แล้วก็เลือกนะครับ ยามที่เราต้องการเลยนะครับ ส่วนบางอันที่มันยังปิดอยู่เราก็ต้องไปทำภารกิจปลดนะครับ ในโหมด multi นะครับ หรือว่าใน Warzone ก็ได้นะครับ แต่ Warzone จะยากกว่านิดนึงนะครับ โอเคนะครับผมมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ ผมฝากคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมนะครับ กดตามที่ผมบอกนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอให้ frame rate ไม่ร่วงด้วย มา
Targets are up. Get to work.
Airstrike target marked. Take it out.
This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Impact, no joy.
Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead.
แปลกๆไอ้เหี้ยแปลกๆไอ้เหี้ยแปลกๆผมไม่น่ารอด ผมไม่น่ารอด ผมไม่น่ารอด ผมไม่น่ารอด
I'm barely fucking standing.
ได้ปืนเอาละห้าว ประเด็นคือผมทำคอนเทนต์ไง นี่ของยากมาแล้ว รถมาข้างหลัง
Friendly loadout drop on the way.
That was too close.
Got gas inbound. Safe zone relocated. The bounty target is down. Well done.
Enemy dropping into the AO.
What the เฮ้ย มันหงิดเว้ย
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
That was too close.
Gas is inbound.
Bringing down an airstrike.
Enemy UAV overhead.
Taking a wheel.
Got gas inbound. Safe zone relocated. Enemy UAV overhead.
ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอ
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Supply choppers inbound. Rare cargo is on board.
โอเคได้เปรียบละ
Incoming. Going back in.
Gas is inbound.
เอ้ย
Only iron sharpens iron.
Enemy UAV overhead. Friendly loadout drop on the way.
ขวาเข้า
Contract failed. Let's sharpen up.
<laughs>